ครับเราจะมาลองยันม่า3สูบนะครับ ตัวนี้จะเป็น 3TNE82A นะครับ ตัวนี้แต่รหัสลงท้ายด้วย A มีข้างเสื้อด้วยครับ ต้องมี 82A ถ้าไม่ใช่อย่างนี้จะไปสับอะไรกันไม่ได้นะ เพราะเวียงมันจะเล็กใหญ่นะครับแต่ต้องเป็นตรงรุ่นอย่างนี้ถึงจะสับกันได้ แต่ถ้าไปทำเรือทำอะไรก็ใช้ได้เลยครับผม ตัวนี้มันจะมีสวิตช์ฝังที่ตูดนะ ไปเข้าระบบก็ค่อยไปต่อไฟเอานะครับ อันนี้ผมติดเครื่องผมถอดออก เดี๋ยวใส่ให้ไป เดี๋ยวใส่ให้ไป เราลองน้ำให้ทุกตัวครับ ติดเครื่องเช็คปั๊มน้ำให้ สภาพเดิมๆสวยๆครับ ไม่มีแกะไม่มีเปิดนะครับ ตัวนี้รับประกันไปเลยครับ สวยๆครับ น้ำมันเชื้อเพลิงก็ปล่อยไหลลงอย่างนี้นะครับ ไปฟังเสียงไป เปิดไฟมา เติมของมาก่อน เดี๋ยวให้ดูน้ำมันเครื่องขึ้นตรงนี้ครับ น้ำมันเครื่องขึ้นนะครับ โอเค ไป น้ำมันไม่มีกระเด็นนะครับไม่มีควันเพื่อนได้เสียง ไม่ไหลนะครับ ไม่มีไอไม่มีลมดันนะครับ นี่เช็คกำมนาให้ครับ โอ้โหกำมนาดีดีแจ๋วครับ